สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ตอนเช้านี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ คุณแม่ทำอะไรกินเนี่ย ผัดผัก
ผัดผัก
โอ
โอ้ย
้ ได้ยินเสียงกับฮ้องเลยเนาะ
ลูกสาวผู้ใดเนาะ
ติดเด้ให้อยากออกมาให้อยากออกมาได้แบบที่นี้ เคยออกมาเล่น อันนี้ผัดผักอะไรครับเนี่ย
ผัดผักกาดขาว
อืม ผัดผักกาดขาว กินแกงน้ำใหม่หมดเลย ตอนนี้หิวอะไรเนี่ย แต่เรากินตอนเที่ยงหมดละ กินตอนเช้ามันอ้วนนะ แต่ค่อยมาไกล สิได้ไข่จักมื้อไก่เรานี่สี่มื้อ มื้อวันพุธบ่มื้อนี้
เออมีวันพุธ
พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ โอ้ ของพอขายบ่นี่
ขายก็มีเหรอละ ไม่ละก็
อืม
อะไรเนาะของมันบ่
วันจันทร์รับออเดอร์
กินอะไร
แม่กำลังทำกับข้าว มาดูลูกสาวกันนะครับทุกคน กินข้าวอิ่มนะมีแห้งนะ
บอกว่ามาถ่ายหนูหน่อยนะ พ่อมาถ่ายหนูหน่อย
ตีคนก่อนนะนี่ หืม
ลูกสาวเราเพื่อน
หืม ตีคนก่อนนะนี่ ฮ้องไหนนะ ตื่นมากับฮ้องมื้อคืนกับเบิดคืน ข้าวก็ให้กิน มาฟังหน่อยนี่สิไปไสมาฟังก่อน <laughs> มันหนีแหละติ๋วบ่ฟังแล้ว
ก็ไปบ่นมันมันหนีเลยเหรอ
เห็นมาแล้วนี่ มันมานอนแล้วนี่ ฮ้องเบิดมื้อเบิดคืน
อ้าวมันเมื่อคืน
แล้วสิเอาหยัง ข้าวกินเบิดเลยนี่ข้าวนี่กินเบิดแล้วนี่ เสียหยังอีกฮะ ให้นอนเฝ้าเลยบ่ บ่เฮ็ดการเฮ็ดงานพอดีนี่ นอน เออหน้าที่ก็มีแค่ส่ำนี้หนึ่ง ห้ามรบกวนคนอื่น อืม
ดื้อน้อย
จักบาทซะบ่นี่ อย่าฟ้าวออกมาฝึกอยู่ในนี่ก่อน คันออกมานี่แฮ่งสิติดเป็นนิสัยเด้ออยากออกมาเด้อบัดทีนี้ ใส่ไปทีนี้ หันหลังใส่แล้วทีนี้ นอนนั่นแหละ เอาเออ <laughs> มังคุดเอ้ย ไปแล้ว หน้าที่ไม่เรียวของเขาเลย เดี๋ยวหามึงหมดนอนแล้วเอา ได้ยินเสียงก็จะออกมา ร่ำร้อง โอ้ เต๊ปลาแห้งปลาแบ่งซื้อมาเลย ผัด
ทอดบ่ล่ะ
เยอะๆเลย มันเจ้าอยากจะทอด
ปลาอย่างปลานั่นน่ะบ่
พวกปลาหวานปลาหยังกันเด้ แต่งกิน ท้องก็เริ่มโตแล้วครับคุณแม่ <laughs> ตึงมากเลย
ตึงๆ ดูว่าไง
นะฮะบรรยากาศเช้าๆทุกคน คลิปนี้เวียเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนสวัสดีครับ